นี่ครับผมเนาะ ของปูยุมเพื่อกูแก้วครับผม หกแปดสามครับผมนี่ครับ เลขถูกแปดสามศูนย์ครับผมเนาะเข้าแปดสามตรงๆครับผมนี่ครับ ของปูเกตสองครับผมเนาะปูเกตสองเข้าทั้งบนและล่างครับผมเด้อสองสี่แล้วก็แปดสามครับผมเนาะ นี่ครับ ปูเกตสอง ของพ่อใจดีครับผมนี่ครับแปดสามสองสี่ครับผมเข่าทั้งบนทั้งล่างครับผมเนาะของพ่อใจดีครับ คู่บ่าครับผมสามแปดแปดสามครับผมเนาะเด่นสองครับผมแม่นมาก ของปานี่บนครับผมแปดครับผมเนาะ ของผมเองครับผมเนาะเสียดายมากครับผมนี่ครับ บ่ถูกมันนี่ครับผมเนาะ วิ่งแปดได้อยุดวิ่งบนหลาย นี่ครับเสียดายมากครับผมเนาะของผมเองครับ นี่ครับปักหลักสิบครับผมเจ็ดกับแปดครับผมเนาะ จับคู่บะเขาครับผม แปดห้าแปดหกแปดศูนย์ ซื้อสามตัวซื้อห้าแปดหกห้าแปดศูนย์เสียดายมาก นี่ครับผมเลขวิ่งนครปฐมเขาครับผมเนาะ อันนี้สายโจรไม่เข้า นี่ครับผมเนาะ เข่าไร้มองมากครับผม สวัสดีครับผมกับบุญครับผมเนาะ กลับมาอยู่ร้านค้าครับผมเนาะตรงข้ามบ้านครับผม จะพาแฟนคลับทางช่องมาลุ้นเลขครับผมเด้อ
อ้าวสามศูนย์ออกเร็วแต่เนาะ
ยังสามศูนย์
เอาสามร้อยเนาะเลขหน้า
เลขหนาเตี้ย
สามร้อยเนาะ
โอ้
ผู้ใดมีเลขหน้าสามร้อยก็รับทรัพย์
นี่ครับผม อย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับผมเนาะ
สามศูนย์มา เจ็ดสองก็มา สองเจ็ดก็มาสามศูนย์ก็มา
โอ้ยมีแต่สามมีแต่สามศูนย์สามสาม
รุ่นเลขท้ายครับผมรุ่นเลขท้ายครับผม
ศูนย์สามสาม
รุ่นเลขท้ายสามตัววันนี้
เปิดดูอะไรละเอียดอีกที่หนึ่งเนาะนี่ศูนย์หนึ่งศูนย์
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หนึ่ง
ศูนย์สามสาม
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หนึ่งหลักที่สองและหลักที่ห้า
ไม่หรอก
ออกรางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่หนึ่งค่ะ
หนึ่งไม่มีไม่มีไม่มี
เลขท้ายสามตัวครั้งแรก
ไม่มี ไม่มี สามศูนย์หกโอ้ยสามสี่เจ็ด
มีแตะเอ๋ย หารุ่นเลขท้ายกูนะเลขหน้ามันเวลาเขาไปซื้อเขาบ่ได้จอจงเนาะ
ศูนย์เก้าเจ็ด
เลขหน้า
ว่ามันเห็นสามศูนย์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 สามอยู่ แต่ว่ามันสีเป็นศูนย์ศูนย์สาม
อาลังเทียก็ซื้อเอาจอจงเลขหนานี่
ฮะเลขหน้าเลขหลัง
รางวัลเลขท้าย
จักประตู
สาม
เลขหลังเลขหลัง
ซื้อซื้อลอตเตอรี่บ่
ตัว
เลขหลัง
จอจง
ครั้ง
เลขหลังเลขหลัง
เลขหน้าจักเทีย
ที่หนึ่ง เลขที่ออก
นี่รุ่นเลขท้ายนี่
เลขท้ายสามตัว
อะไร
สองแปดสี่เอาไปแล้วเว
สองแปดสี่
โอ้
สองแปด
้
โอ้ยสองแปดสี่มา
ย ออกไปแล้วแปดสี่ใครซื้อแปดสี่เสียใจด้วยนะครับ
สองแปดสี่ โอ้ มันจะมาออกซ้ำก็ได้นะ
ตัวครั้งที่หนึ่งเลขที่ออก
ไม่ได้ดอกแม่บอกเพีย
โอ้ย
สอง
มันบ่มา
ฮะอยู่ในนี่บ่มีบอกแปดสี่
สองแปดสี่
สองแปดสี่ครับผมเนาะ
ออกสามตัว
โอ้ยสอง
มีแต่แปดแปดสี่ศูนย์แปดสี่
ต่อไปนะคะท่านประธานกรรมการจะเสี่ยงหยิบลูกยางหมายเลขประจำหลักขึ้นมาใหม่ค่ะ
โอ้ยสองอยู่ไส แปด
ว่าจะใช้
แปดสี่
บ่เลขท้าย
อุปกรณ์ออก
โอ้
มันแปดสี่มันมาแล้ว
รางวัล
ย
มันบ่ออกเนาะ
นี่ครับผม
มีแต่แปด
บาดนี้
สาม
แปด
เลขท้ายสามตัวท้ายเนาะ
ตัวครั้งที่สองครั้งสุดท้ายค่ะ
มีแต่แปดแปดสี่กับศูนย์แปดสี่
เออบ่เลขท้าย
ไม่
เออเลขท้ายแล้ว
เอาดาออกอากาศล่ะเอา
เออ
สองแปดสี่
จะใช้อุปกรณ์ออก
เลขท้ายสาม
โอ้ยมีแต่
เลขแปด
ตัว
ศูนย์
สี่มาแล้วออก
ครั้งที่สอง
ศูนย์
แล้ว
ครับผม
แปดสี่ออกไปก้อนเหรอฮะมันนี่
เลขหน้าก็สองเจ็ด
มีแต่แปดแปดสี่กับศูนย์แปด
หนึ่งกับสาม
จะใช้อุปกรณ์ออก
สี่
ร้อย
รางวัลหลักที่สอง
สองแปดสี่ไปอยู่ใส โอ้ออกไปแล้วออกไปแล้วสามแปดสี่
นี่มีสามแปดสี่
เออสามแปดสี่เอา
สามแปดสี่แล้วสองอยู่
มีแท้มีแท้
บัตรสอง
ใส
จะใช้อุปกรณ์
รุ่นหา
สอง
ออกรางวัล
สองแปด
อยู่ใส
หลักที่
สี่
โอ้ห้าแปดสี่
สอง จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สองหลักที่
โอ้ ย
สอง
สามและหลักที่
เซ็งเด้บัดนี้
สอง
สี่
ข้ามหน้า
โอ้ย
ออกรางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่สองครั้งสุดท้ายค่ะ
ข้ามตา เสือเบิดแล้วล่ะบัดนี้ ป้า
เลขท้ายสามตัวครั้งที่สองครับผม
เออ ศูนย์แปดสี่
เจ๊แดงรุ่นเลขแห้งว่าหันเวยเสียงดังเลย
แปดแปดสี่ ห้าแปดสี่สามแปดสี่มีเบิดบ่มีแต่สองแปดสี่
เสียงดังเว้ยคนเดียวอยู่บนวง
เฮ้ย เออ เซ็งเนี่ยเหมือนเด้
ก็เล่ารุ่นเนาะเรียกเล่าหลาย
ไปลอตเตอรี่ก็หลายเนาะบ่แม่น
เออ
หกสิบเจ็ดสิบใบเนาะ โอ้ย
เป็นบ่ไก่ยัก
มันถือย่นแล้วสองตัวท้ายแล้วตัวหนา
แปดสี่น่ะหลายใบ
สองตัว
มันบ่ออก
ยังไง
สองตัวมันถือยุ่นแล้ว
มันมีสองแปดสี่นั่นน่ะ
เลขท้ายสามตัวมาแล้วครั้งที่สองครับผม
มันเอาไปออกเลขมันไปออกเลข
เออ
เลขไทย
แปดแปดสี่
แปดเจ็ด
ไทยอยู่
ห้าแปด
หก
แปด
ฮะแปดหนึ่งหก
แปดเจ็ดแปดเจ็ดหก
แปด
แปด
แปดเจ็ด
เจ็ดหก
แปดเจ็ดหกบ่มีดอก
หกฟังอีกครั้งค่ะ
แปดเจ็ดหก
บ่
รางวัล
ครับ
ได้ลุ้น
เลขท้ายสามตัวครั้งที่สอง
ผม
อ้าวบ่ได้ลุ้นแล้วบัดนี้
เลขที่ออก แปด
เออ
เจ็ดหกบ่ได้ซื้อได้นี่
แปดแม่คู่หลักมุนมาผูกวัน
แปดบ่ได้ซื้อ
มาผูกวัน
ฮะ
รางวัลเลขท้ายสามตัวออกไป
แปดมาหลายมูลแปดแม่บอ
แปด
ครบแล้วสอง
อ้
แปด
และมี
ครั้ง
มาส
าว
ค่ะ
องแล้ว
สองตัว
ลำดับต่อไปจะทำการออกรางวัลเลข
แปดมาสอง
แล้วข้างเล็กหนาตัวแรกเนี่ย
ท้ายสองตัวหนึ่งครั้ง
เลขหน้าสอง
โอ้ยแปดสี่
สองเจ็ดหนึ่ง
สองเจ็ด
มีเงิน
ไปออก
หนึ่งกับสามร้อย
รางวัล
อ๋อ
สองพันบาท
กับสามร้อย
สองเจ็ดหนึ่งกับสามศูนย์ศูนย์
สองเจ็ดหนึ่งมาแล้วเลขหน้า
เอาบานนี่
โอ้ยมีเบิดอยู่รางวัลแต่ว่าว่ามีแต่สองแปดสี่
เลขท้ายสองตัวครับพันนี่
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัล
ไผจะไผจะเป็นหมูเป็นจ้าป่ะนี่
เฮ้ยเป็นหมู่
หลัก
เป็น
เป็นจ้าเลขท้ายรุ่นเรา
จ้าผู้ใดสิเป็นเงินเป็นทอง
แมน
สามแปดสี่กับมี
ตีเขาโกยมันถือ
ใครจะเป็น
สี่แปด
เด้อ
หมูเป็นจ่าครับ
สี่เอ้ยห้าแปดสี่
งวดนี้
จะ
สามแปด
โยไปเสี่ยง
ใช้อุปกรณ์ออก
สี่
ไว้ทั้งใดเลขตัวมัน
รางวัลหลักที่สาม
แปดแปดสี่มี
สิออก
โอ้ยเสียงดัง
เบิด
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลัก
เลยแม่
ไม่
เฮ้ย
ที่สามและหลักที่สี่
เสียงดังตัวคนเดียวเว้ย
ไม่กูภาคเนี่ย
นะคะออกรางวัลเลขท้ายสองตัวค่ะผู้ที่จะทำการออกรางวัลเลขท้าย
กูเซ็ง แปดสี่ในนี่นะ แทนที่มัน
ออก
สอง
สิถือ
น้ำเลข
ตัวหลัก
กัน
ออมสินน่ะนะเจ็ดสองเนาะ
หน่วยนะคะ ได้แก่นายทศพลเผื่อนอุดมค่ะปลัดจังหวัดนนทบุรีที่ทำการปกครองจังหวัด
แปดหก
ตอนมาเคยมานำกันที่เจ็ดกับสอง
นนทบุรีค่ะ
อืม
มันจะมาบ่
หลักสิบนะคะก็คือดร.ธิรินทร์
บ่ได้ซื้อมา
ณ ถลางค่ะที่ปรึกษาผู้ว่าการการนิคมอุตสาหกรรม
บนล่างเด้อลูกพ่อเด้อ
ออมสินมาแล้วเด้อเจ็ด
งวดนี้เด้อ
ประเทศไทยค่ะ
สอง
พร้อมแล้วจะออกรางวัลเลขท้าย
ขอให้ถูกบนล่างนะงวดนี้
ซื้อ
สอง
นะ
เลขถือกดแต่บ่ได้เงิน
ตัว
ออมสินเก้าสาม
กับเจ็ดสอง
กับเก้าเจ็ด
บ่ได้ซื้อลอตเตอรี่
อทกส
เจ็ดสอง
แล้วสิบ่ได้เงิน
ทกสเก้าเจ็ด เลขท้ายสองตัวหลัง
ออกมาเลย
คอยได้เฮ่ไว้ก่อน
เขาได้เฮ่ไปก่อนเด้อ
เอาทุนไว้ก่อน เพียง
ติดหลักแปดเด้อ อ่า
แปดสี่
แปดหกแปดห้าก็ได้แปดศูนย์ก็ได้เอาเอามาโหลด เจ็ดก็ได้นะลักเจ็ดก็ได้อยังนั่นลักเจ็ดนะ เอาครับผมเนาะ เลขล่างครับผม
รางวัลเลขท้าย
ออกแปดสี่นะเจ๊จะกินได้หลาย
งวดวันที่สิบหกสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้า
ออกมาเลย เลขที่ออก
เลขที่ออก
สี่
สี่สองเย้บ่ถือจ้อย
สี่สองบ่
เออ
เออ
สอง
นั่นเห็นบ่
ออกอายุพหัส
บ่ถือจ้อย
ก็เจ้าว่า ก็เจ้าว่าพหัสสิถือเลข
บ่แม่นสี่สิบสองข่อยน่ะ
ว่าพหัสตายเอาจะซื้อขึ้นไหม
สี่สองบาท
สองห้าสองสี่เลยอยู่
ออกออกหนึ่งสี่แล้วมาออกสี่สองนี่
เกิดพศเกิดแต่สองห้าสองสี่
สี่ก็มีรอบไหนก็ได้
ซื้อสี่สาม
สี่สอง
สี่สามมันไม่หน่อยฮะมันนี่
นี่แม่ สี่แม่งมาสี่เนาะ
ป้าสี่
สี่มาสามหมวดเลย
สี่สามท่านผู้ชม
มาสองละ
ซื้อสี่สามตั้งหลาย
บาทนี้ข้างบนออกเจ็ดสองนี่บาทนี่
ไงบอกเอาบอก
สอง
บอกต้องจะคล้องกันล่ะ
บ่แม่น
ข้างบนออกเจ็ดสอง
บ่แม่น
สี่สองครับผมเนาะ
ข้างบนออก
ก็ลุ้นรอลุ้นเลข
บ่แม่น
รางวัลที่หนึ่ง
รางวัลที่หนึ่งครับผมเด้อ
ลูกบอล
อันนี้ครับผมเนาะ
มันสิมา
กลับมาลุ้นบนต่อครับผมล่างๆออกสี่สองครับผมเด้อ
กรรมการ
เอากำไรแล้วแม่นบ่
มีใครถูกบ้างครับผมสี่สองครับผม
ชนค่ะนางสาว
งวดนี้เฮ็ดได้เฮ็ดได้สั่งเด้อสิสั่ง
หรือดีเจต้นหอมค่ะนักแสดงพิธีกร
เอา ออกมาข้างบน
ข้างบนสี่สาม
เป็นท่านสุดท้าย
เขาก็ถือ
รุ่นเอา
เอาคือได้
รุ่นเอามาแตหลายเห็นเลย ดังก็มูมาหลังมูนั่น
ดังตัวมันถือกคันบ่ถือกบ่ออกเงี้ย
ดีใจเนาะ
โอ้
ไอ้บ่ถือกแสนหนึ่งพุ่น
เงินเป็นแสน
เออไอ้ที่บ่ถือกเนาะ
งืดหลาย
ลอตเตอรี่ไปรางวัลที่หาหาได้เบิด
เนาะหาได้บอกว่าที่หนึ่ง
ล่ามสวยก็ยังสิเต้นอยู่นี่
ป้าครั้งแรกนี่นี่ที่ถือคนที่หา
อ่าสี่ร้อยเจ็ด
เอาออกมาบ่นี่
ที่บรรจุลูกบอลหมายเลขไว้
มันรางวัลที่ห่างสีดวงซ้ำ
เนาะ
สาธุปูญาเอ้ยขอให้ลูกหลานถูกเด้องวดนี้เด้อ
สองงวดน่ะ
สองสามลาบปาน
งวดน่ะรางวัลที่สอง
สายไฟมาเลย
โอ้
มาเด้อขวัญเอ้ย
ผู้ชมน่ะ
ค่ะ
พุ่นน่ะ
เอาออกมา
ที่หนึ่ง
เอาเฮ้เฮ้เฮ้
สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
บ่เห็นหรอก
เล
ฟังเสียงเอา
ที่ออก
ฟังเสียงเอามันสิ
ฟังเสียงเอา
เห็นเก่าหั่นล่ะ
สามสามหนึ่ง
เอาคือบอกข้างหน้าวะ
สามสามหนึ่งห้าแปดสาม
เอ้ย
เข้าเต็มเต็ม
โอ้ย
เต็มเต็มมัน
มันอันมันอัน
เฮ้ถ้าผู้ถือผู้ถือเฮ้
โอ้ยแปดสามมาสว่า
แดงลานแตก
คือว่าแปดหกซะว่า
สี่แปดสามเลยเนาะเนาะ
มาแปดหกใช่ไหมโอ้ยห้าแปดสามครับผม
เรื่องเลยครับ
ไม่ได้ซื้อเลยซื้อ
บันเทิงไม่บันเทิง
ซื้อแปดห้าแปดหกแปดศูนย์
ทั้งเลขทางเที่ยงของเขาแปดสี่
โอ้ยซื้อแปดหกหลายว่าสั่น
แปดสี่แปดสอง
เดือน
แปดหกบ่เสียซื้อ
แมน
มาด
โมเมน เรียกกันปูเจ็ดสอง
เข้าไล่มองแปดสามน่ะ
เอ อ ก็แปดหก
เสียใจ
แปดสามเนี่ยเกือบทุกสำนัก
เถือก
แมนแปดสามเข้าไล่มองมากแปดสาม
ครับ เถือกข้อสามตัวครับพี่น้องเดือดสกาวเถือกข้อสามตัวเดี๋ยว
ครับ เดือนสกาว
เจอตัวไหนสามตัว
ลาดแตกก็ดิ
หาตัวคือกันเนี่ย
นี่ครับ
โมเมน
แตกเซลเซลอยู่ครับผมมันนี่
โมเมน
ลาดแตก
โอ้ยแตกแก้วแซ่บามันนกเอี้ยงกินบักให้
สามแปดไปซื้อแล้ว กระเจ้าปิด
ปลาคือเขาหลาย
บ่ได้สองตัวแต่ว่าได้สามตัวแต่ว่าไปเบิ่ง
ที่ใช่บ้านปลา
โอ้
ก่อน
แตกแก้วแซ่
เจ๊กระถือคือกัน
ถือสามตัวบ่
เถือกสามตัว
ค่ะ
ของเจ๊แดงตรงๆแม่นบ่หาแปดสามอ่ะ
ถูกตรงตรง อา อาถูกตรงตรง
ปลาหาร้อยคูณหาร้อย
โอ้ยเสือ
ครับเพราะว่าผมเห็นอยู่มือเศร้านี่
เสื้อหาแปดหก
ห้าแปดสามปลา
เห็น ของผู้ใดของแม่ป้านี่ล่ะ
อ่า ค่ะ
แม่ป้านี่ล่ะ
เสื้อหาแปดหก
ครับ
ปลาที่โทษ
มันอันมันอันเด้แปด
เอานะครับ
ถือพัดสาม
สามหา
อัน
ตัว
แปดสามมันอัน
อัน
ท่านผู้ใดซื้อก้อนผู้นั้นได้
อันตรงๆเลยแมนแมน
บอสจุกกันมุนได้อยู่จุกกันมุนได้อยู่
เอา
โอ้ยครับผม
แปดสาม
เจ๊
เนาะ
เขาเต็มเต็มๆนะ
เอาเอาเจ๊ได้หลายเป็นไรบ้าดิ
แปดสามครับผม นี่ครับผมเนาะ
ล้านแตก
น่าสิล้านแตกแล้วสาม
คลิปนี้ก็
เจ๊
โตเนาะ
สวัสดีครับผม
เจ๊ถือพัดสามตัว
เจอคลิปหน้าครับ
เห็นแบบ